สวัสดีค่ะ เด็กๆอนุบาล2ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับคุณครูกวางอีกแล้วนะลูกนะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาทำบันทึกร่องรอยนะคะ ในระดับชั้นอนุบาล2หน่วยที่ 11 เรารักชุมชนนั่นเองนะคะ สำหรับหน้านี้นะคะให้เด็กๆเตรียมบันทึกร่องรอย3หน้าสุดท้ายของเรานะลูกนะเอาไว้ก็คือ หน่วยที่ 11 นะคะเรารักชุมชนจะเป็นหน้าที่ 30 31 แล้วก็ 32 นะคะ เปิดมาหน้าแรกของเรา หน้าที่ 30 เรารักชุมชนนะคะเด็กๆเปิดมาก็จะเจอสภาพปัญหาชุมชนเลยนะคะก็คือจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับขยะนั่นเองนะคะ เวลาเราเจอขยะ เราต้องทำยังไงลูก เราก็ต้องมีการเก็บขยะนะคะไปทิ้งในถังขยะนั่นเองใช่ไหมคะ ทีนี้เด็กๆก็จะสังเกตเห็นว่าภาพแรก ในแถวแรกนะคะก็จะมีขยะ แล้วช่องที่2ก็จะเป็นขยะแล้วก็ แถวสุดท้ายแถวที่3ก็จะเป็น ถังขยะนั่นเองทีนี้เขาบอกว่า ในเรื่องที่4สภาพปัญหาชุมชนเนี่ยให้เด็กๆสังเกตภาพถังขยะในชุมชนแถวบ้านของน้องฟ้า นะคะแล้วก็ดูตัวเลขบนชุดขยะแต่ละชิ้นแล้วก็จับคู่เลขอาราบิกกับเลขไทยที่มีค่าเท่ากันนั่นเองนะคะแล้วค่อยโยงเส้นนำไปทิ้งในถังขยะให้ถูกประเภท มาดูข้อแรกกันเลยเด็กๆเห็นข้อแรกไหมคะ ข้อแรกนะคะข้อที่1เห็นก็จะเป็นลักษณะของกระป๋องนั่นเองกระป๋องสีแดงเขาให้เด็กๆโยงเส้นตามรอยประมาเลยก็จะโยงมาหาขวดแก้วใช่ไหมลูกก็คือเลข45แล้วทีเนี้ย เลข45ขวดแก้วกับกระป๋องพลาสติกเป็นขยะที่สามารถนำมารีไซเคิลได้ใช่ไหมลูกเพราะฉะนั้นเราก็นำไปทิ้งลงใน ถังขยะรีไซเคิลเลย ถังขยะรีไซเคิลอยู่ตรงไหนนะ ตรงนี้นะคะเด็กๆก็ โยงไปเลยขยะรีไซเคิลนะคะต่อไป ใบไม้ ใบไม้เลข44เอ๊ะเลข44 44ไทยอยู่ฝั่งไหนนะ อยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะเด็กๆก็ลากมา แล้วทีเนี้ย ก็จะมาเจอกับกิ่งไม้แล้วใบไม้กับกิ่งไม้เนี่ยเป็นขยะอะไรลูก เด็กๆรู้ไหมเอ่ย เป็นขยะทั่วไปนั่นเอง ขยะทั่วไปนะคะ หรือว่าขยะแห้งใช่ไหมลูก เด็กๆก็ลากมาเลย ทางขยะสีเหลืองนั่นเองนะคะ ต่อไปทีนี้เด็กๆมาดูข้อต่อไปเลข 42 42 ก็คู่กับเป็นกล่องใช่ไหมลูก ก็คู่กับกระดาษนี่ไงคะ เห็นไหม กล่องกับกระดาษนะคะ เลข 42 ก็เป็นขยะที่สามารถนำมารีไซเคิลได้นะคะ เมื่อเป็นกระดาษที่ใช้แล้วทั้งสองด้านเด็กๆก็อาจจะนำมาพับเป็นของเล่นเป็นรูปกบหรือว่าเป็นรูปหัวใจเป็นรูปเรือหรือว่ารูปจรวดเอาไว้บินบนเครื่องบินเอาไว้ล่อนก็ได้จับโยนเล่นใช่ไหมลูกแล้วก็หรือว่าถ้าใช้ด้านเดียวเราก็สามารถใช้อีกด้านหนึ่งในการวาดภาพระบายสีอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ข้อต่อไปเลขนี้เด็กๆเห็นรูปนี้ไหมลูกรูปหัวกะโหลก เลขนี้คือเลข 48 นั่นเอง เอ๊ะเพื่อนที่อยู่เลข 48 อยู่ตรงไหนนะนี่ไงคะ คู่กับถ่านไฟฉายเลข 48 ไทยใช่ไหมลูก ก็จะเป็นขยะอันตรายที่เวลาเราเจอเราก็ไม่ควรอยู่ใกล้นะคะ หรือว่า ไม่นำมาใส่ในปากนะคะ เพราะว่าขยะชนิดนี้เป็นขยะอันตรายนะลูกนะ โอเคค่ะ แล้วก็ไปต่อกันที่ข้อต่อไปเลข 47 เห็นไหมคะ 47 ไทยกับ 47 อาราบิก อันนี้ก็คือ 47 อาราบิก ก็โยงมาคู่กับเลข 47 อย่างนี้เลย ก็จะเป็นรูปผักกับผลไม้ ผักกับผลไม้เป็นขยะอะไรลูก เวลาเราทานมันจะมีอะไรอยู่ ผักกับผลไม้ก็จะมีน้ำอยู่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นขยะชนิดนี้เราเรียกว่าขยะเปียกนั่นเอง เห็นไหมคะ เรารักชุมชนเรื่องที่ 4 สภาพปัญหาชุมชนหน้า 30 นะคะ ในเล่มร่องรอยเล่มที่ 2 ของเราก็เสร็จเรียบร้อยลงไปแล้ว ทีนี้ให้เด็กๆเปิดมาหน้าต่อไปเลย สำหรับหน้าต่อไปนะคะก็จะเป็น บันทึกร่องรอยนะคะ หน้าที่ 4 เรื่องนี้ก็ยังอยู่ที่สภาพปัญหาชุมชนอยู่นะคะ เด็กๆเห็นไหมว่าในนี้ ให้เด็กๆดูภาพแล้ววงกลมขีดกากบาททับภาพที่นำมาเติมในช่องว่างให้ถูกต้อง เราจะรู้ยังไงเพราะว่าหน้าที่เป็น แบบฝึกหัดแบบนี้เราเคยทำผ่านมาบ้างแล้วใช่ไหมคะ แค่เราดูภาพ ว่าภาพไหนหายไปแล้วเราก็ขีดกากบาททับที่ภาพที่มีความสัมพันธ์กันมาดูภาพแรก เด็กๆจะเจอว่าเป็น แก้วน้ำใช่ไหมลูก แก้วน้ำแล้วก็มีบุหรี่ ใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าภาพไหนที่หายไป ทีนี้เด็กๆมานับดูที่บุหรี่ บุหรี่ในช่องสีฟ้าในรูปวงล้อสี ก็จะมี 1 2 3 4 ใช่ไหมคะ มีบุหรี่อยู่4มวนเนาะลูกเนาะ แล้วก็ข้างล่าง เด็กๆก็จะสังเกตเห็นว่ามีแก้วนะคะ มีอยู่เท่าไหร่ลูก แก้วที่ใส่น้ำมีอยู่เท่าไหร่คะ นับดูสิ 1 2 3 เพราะฉะนั้นแก้วก็หายไป1ใบใช่ไหมคะ เอ๊ะ แล้วรูปแก้วที่หายไปเราจะนำมาเติมเนี่ย เราต้องเติมข้อไหนนะ กอไก่ขอไข่หรือว่าคอควายเอ่ย ติ๊กตอก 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 เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือแก้วที่อยู่ในขอไข่นั่นเอง เด็กๆก็ขีดกากบาททับลงไปเลยนะคะ ต่อไปมาต่อกันที่ข้อที่2 เด็กๆจะเห็นรูปรถนะคะ แล้วก็มีขยะ มีแอปเปิล มีกระดาษ มีผักใช่ไหมลูก มีขยะ4ประเภทเลย แล้วก็ขยะอันตราย ทีเนี้ยเด็กๆเห็นไหม เขาให้เติมภาพ2ภาพเลยทีนี้ เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าในภาพแรกตรงนี้ก็จะเป็นรูปขยะ รถกระบะ ขยะ รถกระบะ ขยะ รถกระบะ ก็คือจะมีภาพที่สัมพันธ์กัน ทีนี้เด็กๆจะนำภาพไหนมาเติม เมื่อเป็นวงล้อแบบนี้ เด็กๆสังเกตเห็นไหมว่า ภาพที่อยู่กับติดกับรถกระบะตรงนี้ก็จะต้องเป็นรูปขยะนั่นเอง แล้วค่อยมาเป็นรถกระบะที่อยู่ฝั่งนี้ เพราะฉะนั้นภาพที่จะนำมาเติม ก็คือเป็นภาพขอไข่นั่นเองนะคะ ถึงจะมีความสัมพันธ์กัน เพราะว่าตรงนี้ก็จะต้องเป็นภาพที่สลับกันไปเรื่อยๆใช่ไหมลูก แล้วก็มาต่อกันที่ข้อที่3เด็กๆจะสังเกตเห็นว่ามีผู้ชายนะคะ เขากำลังยืนอยู่ใช่ไหมลูก แล้วก็มีอีกคนกำลังยืนจับเข่าตัวเองอยู่ใช่ไหม แล้วก็ในช่องก็จะเป็นช่องสีเขียว สีเหลือง สีเขียว สีเหลือง สีเขียว สีเหลือง ทีเนี้ยเด็กๆรู้แล้ว เริ่มมีคำตอบในใจแล้วใช่ไหม ข้อที่3 เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ดูภาพที่อยู่ตรงนี้จะเป็นสีเหลือง เพราะฉะนั้นฝั่งเนี้ยที่ติดกันกับตรงนี้ก็จะต้องเป็นสีเขียวมาก่อนนะคะ ก็คือฝั่งขวามือก็จะเป็นสีเขียวแล้วก็สีเหลือง แล้วภาพนั้นไปซ่อนอยู่ตรงไหนเอ่ย กอไก่ขอไข่คอควาย ข้อไหนคะ ข้อกอไก่นั่นเอง เด็กๆเห็นคำตอบแล้วก็ขีดกากบาททับลงไปเลยแบบนี้นะคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมลูก ทีนี้เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆดูคำตอบของตัวเองให้ดีนะลูกนะ ข้อแรกถูกต้องไหม ข้อที่ 2 ข้อที่ 3 นะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว แล้วเด็กๆค่อยเปิดมาหน้าต่อไป สำหรับหน้านี้หน่วยที่ 11 เรารักชุมชนเรื่องที่ 5 สำหรับหน้านี้นะคะ เป็นเรื่องของการปฏิบัติตนในชุมชนนั่นเอง เอ๊ะ เราจะทำยังไงนะกับหน้านี้ ก็คือว่าให้เด็กๆขีดกากบาททับภาพที่ไม่ควรปฏิบัติ เมื่อเด็กๆคนไหนไม่เป็นทำตัวไม่น่ารักนะคะ สิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติเด็กๆก็ขีดกากบาทลงไป แล้วก็วงกลมล้อมรอบภาพที่ควรปฏิบัตินั่นเอง เราจะดูจากภาพแรกเด็กกำลังกวาดขยะอยู่2คนนี้ใช่ไหมลูก เป็นสิ่งที่ควรปฏิบัติไหมคะ ควรทำไหมคะ เป็นสิ่งที่ควรทำ เพราะว่าเป็นเด็กดี เพราะฉะนั้นเด็กๆก็วาดวงกลมลงไป ต่อไปเด็กผู้หญิงคนนี้ใส่เสื้อสีแดงเนี่ย สีชมพูเนี่ย เขากำลังทำอะไรอยู่ลูก เด็กๆเห็นไหม เขากำลังเทขยะลงในแม่น้ำลำคลอง ทำให้ขยะของเราเนี่ย ทำให้แม่น้ำของเราเนี่ย คลองน้ำก็จะเน่าเหม็น แล้วก็น้ำก็จะเน่า ปลาหรือว่าสัตว์น้ำที่อาศัยอยู่ในน้ำก็จะตาย แบบนี้เป็นสิ่งที่ควรปฏิบัติไหมลูก ไม่ควรเลยนะคะ ไม่น่ารักมากๆเลย แบบนี้ไม่ควรทำ ขีดกากบาททับลงไปเลย แล้วก็ภาพต่อไปเด็กผู้ชายที่ใส่เสื้อกำลังยืนทิ้งใบไม้ลงในถังขยะ หรือว่าทิ้งขยะลงในถังขยะเนี่ย เป็นสิ่งที่น่ารักไหมลูก เป็นสิ่งที่ควรปฏิบัติไหมคะ ควรปฏิบัตินั่นเองเนาะ เด็กๆก็วาดวงกลมทับล้อมรอบภาพที่ควรปฏิบัติเลย แล้วก็มีเด็กผู้ชายที่อยู่ยืนติดกันเนี่ย เขากำลังทิ้งขยะบนทางเดิน เดินมาดีๆ อาจจะดื่มน้ำหมดในแก้ว แล้วก็ทิ้งลงไปข้างทางโดยที่ไม่ทิ้งใส่ถังขยะ แบบนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติเลยนะคะ เพราะฉะนั้นขีดกากบาททับลงไปเลย แล้วก็มาดูเด็กสองคน เด็กสองคนกำลังที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็กำลังปลูกต้นไม้ แล้วก็มีเด็กผู้ชายผู้หญิงกำลังปลูกต้นไม้อยู่ ควรปฏิบัติไหมคะ ควรปฏิบัตินั่นเองนะคะ เพราะว่าเป็นการดูแลชุมชนให้สวยสะอาดตานะคะ เป็นการทำให้ชุมชนของเราน่าอยู่นั่นเอง เด็กสองคนนี้ปลูกดอกไม้ไว้ในชุมชน ก็จะทำให้ชุมชนของเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้น เพราะว่ามีดอกไม้มองไปก็จะสวยงามนั่นเองใช่ไหมคะ แล้วก็ภาพที่อยู่ติดกัน ก็จะมีเด็กผู้ชายเสื้อเหลืองกำลังเตะบอลกับเด็กผู้ชายที่ใส่เสื้อสีม่วงนั่นเอง โห แล้วก็ไปโดนดอกไม้ที่เพื่อนกำลังปลูก แบบนี้น่ารักไหมลูก ควรทำไหมคะ ไม่ควรปฏิบัติเลย เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ขีดกากบาททับเด็กสองคนนี้ลงไปเลย เพราะว่าไม่ควรปฏิบัติเนาะลูกเนาะ เสร็จแล้วก็มาดูอีกสองคนสุดท้ายใช่ไหมคะ เด็กคนหนึ่งปีนกำแพงตกลงมา ถ้าตกลงมานี่แขนหักต้องไปฉีดยาควรทำไหม ไม่ควร แล้วเด็กคนหนึ่งก็กำลังเอาดินสอมาเขียนกำแพงเล่น แบบนี้ควรทำไหมคะ กำแพงจะสกปรกได้ก็ไม่ควรทำใช่ไหมลูก ทีนี้งานของเราก็เสร็จลงไปเรียบร้อยแล้วเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆก็ไปทำแบบบันทึกร่องรอยให้เสร็จนะลูกนะ แล้วก็สำหรับสัปดาห์หน้า เดี๋ยวเราก็จะมาทำบันทึกร่องรอยในหน่วยที่ 12 กันต่อ วันนี้คุณครูกวางก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ